มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรกับเลขฝันของปู่เสือนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ปู่คนให้ ปู่เสือฝันว่าผีผู้เฒ่ามาบอกเลขจะออก106เลขออกแล้ว106กับ406นะคะ เลขออก50แต่ว่าปู่ใหญ่บอกว่าปู่ใหญ่ให้มา305เลขออก50ล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ปู่เสือให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่เสืองวดวันที่1 มีนาคม 2568นะคะ
มันก็มี
ปู่กราบนมัสการค่ะ
โอ้ยโทษครับเพชรแล้วว่างกับเขามิดมิด
<laughs> ยากยากอยู่ค่ะ ปู่ยากน้ำงานนี่แหละค่ะ ปู่ฝันดีแล้วบอกค่ะเลขปู่ใหญ่เขาอยู่เด้อค่ะ ปู่
ฝันว่าไปเอาเรื่องสิบอกให้ฟัง
ค่ะ
ฝันว่านาย รอบ10กับรอบเก้าเป็นโลกจากทลายไงบอกได้หรอก ยางกดกันแต่รอบ10ยางก่อนไหม
ค่ะ
รอบเก้ายางที่หลังมันแปลจะไหน
โอ้ยตีง่ายนะคะปู่
เว่าให้โยมเพิ่นฟังเพิ่นว่าเพิ่นตีให้เพิ่นว่า109เพิ่นว่า
แม่นค่ะนนทิยากับตีแบบเดียวกันเลย
แล้วก็เท่านึงเพิ่นว่า2กับ2แล้วก็299ก็ได้เด้อเพิ่นว่า
อื
สององค์
ม สององค์
ในหลวงสององค์มันสิเก้าเก้าก็ได้เด้อเพิ่นว่า
อืม
แปลให้แต่มาบ่คงแปลแล้วว่า
ตีได้99กับ29มันบ่ค่ะปู่
เออเพิ่นว่าสองสองกับสองอยู่แล้วเพิ่นว่าสององค์สององค์ ว่าหมู่เฮาก็ว่าสององค์เนาะพ่อกับลูก
29 99ก็มี09
299เพิ่นว่าเท่านึง
09 กับ 10อีก
มากตีแต่
โอ้
109แหละ
โอ้ ตีได้สี่คู่
ที่เท่านั้นแล้ว
ตีเลขสามตัวเป็น109ถ้าตีประโยคนึงคือ29กับ99กับ09กับ10มันบ่ค่ะปู่
อ๋อ นั่นแหละเลขสูตรก็มักเฮ็ดไว้จะได้โยม
อันนี้เลขฝัน
เลขสูตรเอาไปสักสองคู่ก็พอเนาะ
ค่ะ
เลขสามตัวให้แค่สองหางก็ละ
ร 9
สามตัวมันก็ถือ
ร10
819กับ879
819 879
ที่จริงมันก็ไม่หกมันไม่สี่คู่หรอกมันมี960กับ963เท่านั้นแหละ สูตรมันสี่คู่
960 963เน้นคู่ใดค่ะปู่
มัก60กับ63ว่ะ
อันนี้เลขสูตร
แต่มันมีหกคู่แล้วสามารถตัดออกสามารถให้แค่สี่คู่
นี่เลขฝัน ถ้าเลขสองโตวตัดไม่มีบ่ค่ะปู่
ตัดเอาเลยหันเลย60 63แล้วก็19 79เท่านั้นเอง
60 63 19 79 เลขสองโตวก็เน้น60 63มันบ่ค่ะปู่
เออสองหางละ เลขล่าง แล่น1กับ2ดู
อ๋อมีล่างอีก
ล่าง1กับ2มันก็สองคู่
ล่าง มี1กับ2เน้นคู่ใดค่ะปู่ให้
มันเอาตัวประกบมาประกบ7กับ9 71 91
71 91
72 92เท่านั้นแหละสี่คู่เนี่ย
72 92เน้นคู่ใดค่ะปู่
จะมา71กับ72แต่มันสิมาตัวหนึ่งแต่ตัวมากมันอีหลีกับหนึ่งแหละบอกวิ่งตัวเดียวหนึ่งเลยนี่ ล่างนี่แล่นหลุดหนึ่งตัวเดียวเลยนี่ แต่มันหลุดหนึ่งตัวเดียวเนี่ยมักคือ71 91เท่านั้นเอง
เลขฝันปู่ฝันเห็นล้อเก่ากับล้อ10ล้อ10กับล้อเก่ายางนำหน้าล้อ10นำหน้าล้อเก่ายางตามหลัง ตีได้109เลขสองตัวตีประโยคนึงคือ29กับ99กับ09กับ10สำหรับเลขสูตรปู่ให้มา4คู่เลข3ตัว819 879 960 963เน้นที่60กับ63 เลขสองตัว60
สองหาง
63 19กับ79เลขข้างล่าง
หนึ่งเก้ากับ 79ตัวกันมัน
ข้างล่างวิ่ง1กับ2ให้จับคู่มี71 91 72 92เน้นที่71กับ72ตรงกันบ่ค่ะปู่
ตรงกันเลยนะ
ค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของปู่
สาธุสาธุ
แนวทางของปู่ใหญ่นี่บ้านฝันมันบ่ค่ะปู่ใหญ่ให้ถูกอยู่
บ่ท่านได้พบพ่อเราอยู่
05305
มันอยู่คนละวัน
อ๋ออยู่คนละวัด
วันศิลยังสิไปหาเราวันที่20เนี่ย
ค่ะค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะกราบนมัสการค่ะ
ไปหาเราเดี๋ยวโทรไปบอกเรา
ค่ะกราบนมัสการค่ะ พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะนะคะ เลขความฝันกับเลขสูตรนะคะ
แต่เลขวิ่งบ่ค่อยรู้จักเสือได้บอกเขาในเลขวิ่งเขาตลอด
เป็น ค่ะเลขวิ่งเข้าตลอดค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
สาธุ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเอา stop ไปแล้วเอา เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เลขสูตรก็เลขฝัน แต่ว่าเลขปู่ใหญ่ยังบ่ทันมานะคะ มีแต่แนวทางของปู่เสือล้วนๆนะคะ ให้ FC โชคดีแนวทางของปู่เสือนะคะ หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มา โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่เพิ่นเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือเย็นเลยเนี่ย
คนมือเย็น โอ้สุดยอดอีหลี
ต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนบ่ได้มันหนักลูกมันมันพากันนอนเลย
หนักลูก มันนอน
โอ้เต็มเลยเพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ป้าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวอากลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมื้อเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเก็บไว้สุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บมาโอ้หอดพุ่นป้าด
ปลูกได้งามคักเนาะ
สุดยอดเลย
ลูกเต็มเลย
มือคนสุดๆเลยป้าสะออนก็จะปลูกได้ปลูกดีเลย
พันธุ์ใดเนี่ย
พันธุ์ยังบ่รู้นำเด้อนี่ก็บ่รู้พันธุ์พี่น้องเอ้ย
เขือเทศพริก ข้าวโพด ต้นหอม
ถ้ามันแดงมันสิงามกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ
แม่นลูกแดงมันเก็บไปขายแล้วเหลือแต่ลูกขาว
ขายซุมื้อ
ป๊าดมันไล่กันขึ้นไหมพี่น้องตั๊กแตนบ้านแม่จ้อยบ้านพ่อซอแม่อันโมไล่ๆน่ะบ่มีหรอบ่
ไล่ไล่ไล่
อืม
มีแต่ซุ่มนี่ล่ะไล่น่ะมันบ่ใหญ่ดอกเกี่ยงก็บ่ใหญ่
อืม
ตั๊กแตนตั๊กแตน
ได้ครับ กลางมุ้ง
ซุ่มนี่มันอยากแตกแล้ว
คอกใหญ่